ได้จุด เทียน ส่องธรรมขอเชิญญาติพี่น้อง ทุกคนได้โปรดประนมมือขึ้น
มาจะโลกา เทปติ สหัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวาลังอายาจาทา
ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร โปรดสารในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทิน กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พรัมมาติมาตาปิตโร ปุพพาจริยาติจเร อาหุนายะจะปุณ ตทานังปะชายะ อนุกัมปกา อทัสสเนนะธารานังนิจเมวะสุขีสิยา ติณโอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในพรหมกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีแก่ท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมกัน ในการฟังเทศน์ระหว่างพรรษาโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันสำคัญ ของชาติของเราก็คือเป็นวันแม่แห่งชาติ ที่เราชาวไทยทุกคนทุกหมู่เราได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและที่ท่านสร้างไว้ให้เป็นศักดิ์ศรีในเทศบาลเมืองมหาสารคามก็ธาตุพุทธมงคล เราทั้งหลายได้ผ่านไปได้ยกมือไหว้ เราทั้งหลายผ่านไปได้กราบระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่ได้นึกถึงบุญของตัวเอง โยมที่นั่งอยู่ตรงนี้อาตมาเชื่อได้เลยว่า โยมทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คงได้บริจาคไม่มากก็น้อย พระธาตุที่เราได้เห็นอยู่นี้ เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ทำเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ฉันได้มาร่วมบริจาค ก็ต้องขออนุโมทนาที่เราลังระลึกถึงคุณของหลวงปู่ของพวกเรา ท่านจากไป แต่สิ่งที่ท่านสร้างไว้ยังอยู่ พระสงฆ์นิกรชาวไทยของเราก็ดี หรือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ เป็นบรมครูของพวกเราก็ดี วันนี้ให้ญาติโยมทั้งหลาย ให้เราทั้งหลาย พระอาจารย์หรืออาตมาอยากให้ย้อนระลึกถึง คุณงามความดีเหล่านั้น เอาโทรศัพท์ออกจากมือของเรา ห้ามเขี่ย กติกาคือห้ามเขี่ย ห้ามจับ เพราะถ้าเขี่ยถ้าจับเมื่อไหร่ สิ่งที่อาตมาจะพูดในวันนี้อยากจะให้ในวันนี้ มันจะไม่เข้าเลย มันจะสูญเปล่าไปกับลม มันจะสูญเปล่าไปกับอากาศ จะไม่เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราทั้งหลาย เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายพระสงฆ์นิกรชาวไทยของพวกเราทั่วประเทศทั่วโลก หวนระลึกถึงอะไร ทำไมจึงต้องมีวันแม่ ทำไมจึงไม่มีวันอื่น ทำไมวันแม่เราต้องปิดราชการ หน่วยงานราชการทำไมต้องปิด ปิดทำไม ปิดเพื่ออะไร โยมบางคนอาจจะบอกว่าปิดเพื่อให้ไปท่องเที่ยวอาจารย์ ปิดวันแม่ปิดหน่อยซะแน่ตัว ผู้ลางคนว่า คือบ่ปิดหลายก็นี่เป็นอาทิตย์พุ้นเป็นหยัง เป็นหยังท่องเที่ยวนะ ไปหาเที่ยวตรงนั้นบ้าง เที่ยวตรงนี้บ้าง ไปโน่นกาแฟตรงนั้นอร่อย กาแฟตรงนี้อร่อย ถามใครถามโยม โยมรู้จักดีว่า อันนั้นอร่อยนะพระอาจารย์ อยู่มุมนั้นอร่อยพระอาจารย์ โอ้ โยมไปหมดแล้ว รักสวยรักงาม จากคนที่ ไปโน่นมานี่ แต่พอมีลูกอยู่เท่านั้นแหละ ทำไมต้องประคับประคองครรภ์ตัวเองไว้ ทนุถนอมดีเหลือเกิน อาหารอะไรดีแล้วก็ทานเข้าไปเพื่อบำรุงให้ลูกของเราสมบูรณ์ที่สุด เสื้อผ้า ชุดคลุมท้อง ไปมาก็ลำบาก ยิ่งโตขึ้นยิ่งลำบาก ยิ่งโตขึ้นยิ่งไปไหน ยิ่งทำกิจวัตรลำบาก ทำโน้นทำนี้ก็ลำบาก จะทำภารกิจอะไรก็ลำบาก แต่แม่คนนั้นกลับไม่เคยบ่นเลย กลับไม่เคยว่าเลย กลับไม่เคยทำให้ลูกอยู่ในท้องต้องได้รับความกระทบกระเทือนเลย คุณหมอนัดแล้วนัดอีก นัดไปตรวจแล้วไปตรวจอีก คุณแม่ยอมเสียสละได้ ต่อให้ยากงานยังไง ถ้าคุณหมอนัด คุณแม่ก็ต้องไป จากบางคน ไม่ชอบเข็มฉีดยา แต่พอมีลูกเท่านั้นแหละ คุณหมอฉีดแล้วฉีดอีก จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นชอบ ความทุกข์ทรมานก็เกิดขึ้นจากที่เราธรรมดา แต่เมื่อลูกโตขึ้นโต ขึ้น แม่คนนั้นก็ย่อมมีความเจ็บปวด ในสิ่งเหล่านี้ เจ็บปวดใจแทบขาด เจ็บปวดแทบแม่จะสิ้นลมหายใจ แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่เจ็บแม่ปวด แต่แม่ก็ภาวนาเสมอว่า ขอให้ลูกของฉันได้เกิดมาปลอดภัย ขอให้ลูกของฉันได้คลอดง่าย ขอให้ลูกของฉันได้ปลอดภัย ขอให้ลูกของฉันได้สมบูรณ์ ถึงความเจ็บปวดจะมี แต่แม่ทำไมคนนั้นทำไมจึงทำให้เรา อธิษฐานแต่สิ่งดีๆให้เราได้ แม่บางคน คลอดตามปกติไม่ได้ ยอมอะไร ยอมให้คุณหมอใช้มีดกรีดท้อง เมื่อเรามีพ่อมีแม่ เราก็มาหวนระลึกว่า ตอนที่เราเป็นเด็ก เราช่วยตัวเองไม่ได้ ใครเล่าเป็นผู้ดูแลเรา ใครเล่าเป็นผู้ป้อนข้าวป้อนน้ำเรา ใครเล่าเป็นผู้เอาน้ำนมให้เราดื่ม ใครเล่าไม่ยอมหลับยอมนอน ก็คือแม่เราทั้งนั้น พ่อเราทั้งนั้น ที่ท่านยอม แต่เมื่อเรา รู้อย่างนี้แล้ว เรามาระลึกถึงคุณงามความดีอย่างนี้แล้ว ทำไมล่ะ ลูกบางคน พอคุณพ่อคุณแม่ ให้การเลี้ยงดูขึ้นมา เติบโตขึ้นมา บางคนคุณพ่อคุณแม่ยอมทุกอย่าง เป็นแบบอย่างให้ทุกอย่างให้ลูก เป็นแบบแผน เป็นแบบฉบับ ให้ทุกอย่างให้ลูก สอนคุณธรรม สอนจริยธรรม สอนการจับโน่นจับนี่ สอนอย่างโน้นอย่างนี้ว่าต้องทำอย่างนั้นนะลูก อย่างนี้นะลูก แม่บางคนสอนลูกคำเดียวเป็นหมื่นหมื่นครั้ง พูดคำเดียวเพื่อให้ลูกจำเป็นหมื่นหมื่นครั้งเป็นร้อยร้อยครั้ง พ่อกับแม่ไม่เคยบ่นให้ลูก พ่อกับแม่ไม่เคยตำหนิลูกว่าทำไมลูกความจำไม่ดี แม่บอกสิ่งนี้แล้วตั้ง10 ครั้ง20 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งแล้ว ทำไมลูกไม่จำทำไมสมองลูกไม่จำเลย แม่ไม่เคยบ่นแม่ไม่เคยว่า ลูกเด็กถามสิ่งไหนแม่ก็พยายามตอบ แม่พยายามฝึก ลูกคนหนึ่งกว่าจะเดินได้ ล้มไม่รู้กี่ครั้ง ถูก กดไม่รู้กี่ครั้งเดินชนไม่รู้กี่ครั้ง แต่แม่ก็ยัง ปลอบ ก็ยังให้กำลังใจ ก็ยังให้ความพยายามให้ความอดทนให้ลูกเกิดความพยายาม ลูกต้องเดินได้ ลูกต้องเก่งลูกต้องสามารถยืนได้ลูกต้องวิ่งได้ เราให้กำลังใจเด็กคนนั้นแล้วเขาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง กว่าเขาจะยืนได้ ยืนได้กว่าเขาจะทรงตัวได้ แม่ปรบมือให้ลูกคนนั้นกี่พันกี่หมื่นครั้ง ให้ลูกได้ชื่นใจว่า ลูกยืนได้แล้วลูกเก่ง ลูกสามารถยืนได้ลูกสามารถคลานได้ เมื่อเราเห็นได้ว่า แม่คนหนึ่งพ่อคนหนึ่งกว่าจะเลี้ยงลูกให้เติบโต ได้ต้องมีความบากบั่นพยายามต้องให้กำลังใจแล้วกำลังใจอีก ดังนั้นเราในวันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย เรามาระลึกถึงแม่ของเราพ่อของเรา ผู้ที่ให้ชีวิตเรามา ลูกคนหนึ่งลองดูว่า กว่าที่จะ เรียนได้ กว่าที่จะ ส่งให้มาเรียนมีการศึกษาได้ ท่านใช้หยาดเหงื่อแรงงานมากขนาดไหน ใช้กำลังเงินกำลังทรัพย์กำลังกาย มากขนาดไหนลูกคนหนึ่งกว่าจะเติบโตมาได้กว่าจะเรียนให้มีการศึกษาได้ แต่ทำไมพ่อแม่จึงทนถึงขนาดนั้น นี่เพราะอะไรเพราะคำว่ารัก หาวิธีการยังไงที่จะให้ลูกของฉันไม่ต้องลำบาก ถ้าถามคุณพ่อสุวกิจศรีปัฏฐา คุณพ่อจะบอกว่า สมัยผมเป็นเด็ก ผมอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ผมลำบาก ผมลำบากแต่พ่อให้สิ่งดีๆแก่ผมแต่แม่ให้สิ่งดีๆกับผมคือให้อะไร ให้แนวคิด ให้ปัญญา ให้แนวคิดให้ปัญญายังไม่พอ ให้การสนับสนุนเพราะฉันเป็นคนบ้านนอก ฉันอยู่ตามหัวไร่ปลายนายิ่งคนสมัยก่อนไม่ต้องพูดถึงว่า ลำบากขนาดไหน จะหาอยู่หากินก็ลำบาก คนไหนจะเห็นคุณค่าของเงิน ต้องรู้ว่าความไม่มีเงินมันเป็นยังไง จึงจะรู้ว่าเงินมันมีค่าขนาดไหน แต่ละบาทแต่ละสตางค์มันมีค่าขนาดไหน เพราะคำว่าไม่มีคือมันไม่มี ไม่มีแม้แต่อะไรเลย ไม่มีแม้แต่ที่จะเสื้อผ้าใส่นั่นคือคำว่าไม่มี เราจะเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีก็ต่อเมื่อเราลำบาก บางคนจะเห็นคุณค่าของแม่ ก็ต่อเมื่อท่านจากไปแล้ว ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่บางคนก็ปล่อยปละละเลย ไม่เคยใส่ใจแม่ ไม่เคยนึกถึงว่าท่านได้ทำอะไรกับเรา ท่านเป็นห่วงเราขนาดไหน ถ้าเราเป็นลูกๆนักเรียน ลูกเคยรู้ไหมว่า เรามาโรงเรียนในแต่ละครั้ง ในแต่ละวัน แม่ของเรานั้นภาวนามากน้อยขนาดไหนว่าขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย ท่านที่เราได้จัด พิธีโดยเฉพาะถวายพระพรชัยให้พระบาทให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระกรุณาประเสริฐในวันนี้ ดังนั้นก็ขออ้างเอาคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายชาวมหาสารคามได้จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามได้ประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่าน แล้วก็ขอบุญกุศลที่เราทั้งหลายโดยพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมได้จัดให้มีเทศ ในช่วงพรรษาและก็จัดให้มีเทศในวัน 12 สิงหามหาราชินีของเรานี้ ก็ขออำนาจแห่ง คุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และขออำนาจบุรพพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ได้ทรงประทานพรให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยั่งยืนนาน มีพระรานามัยสุขสมบูรณ์ทุกๆพระองค์และขอบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เราได้แสดงออกแล้วซึ่งความรัก ความเคารพความศรัทธา ในพระมหากษัตริย์ก็ดีตลอดทั้งลูกหลานญาติมิตรญาติโยมผู้มาถวายผู้มาทำโรงทานก็ดีผู้มาช่วยการงานทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณอำนาจแห่งคุณงามความดีจงเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ท่านทั้งหลายจงประสบผลสำเร็จ และจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกคนทุกท่าน อาตมาได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนามา พอสมควรแก่กาลเวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วย ประการฉะนี้
นายกพุทธสมาคมและคุณพ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันดาประดิษฐ์นายกยุวพุทธิกสมาคมคณะกรรมการสมาชิกสมาคมทั้งสองนะครับได้มาพร้อมกัน นะและก็ขอขอบคุณท่านที่แต่งชุดนะครับวันแม่เป็นการเทิดทูนบูชาคุณของแม่นะครับกราบเรียนเชิญคุณพ่อนายกพุทธสมาคมได้กล่าวพบปะขอบคุณ นะกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์และผู้ร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านนะครับ